สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรลดเลือนริ้วรอยนะคะ ใครที่มีริ้วรอยที่ผิวไม่เต่งไม่ตึงผิวเหี่ยวๆผิวย่นๆนะคะ ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ครีมสูตรนี้จะช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ครีมมะพร้าวนะคะเขาจะเป็นครีมเนื้อครีมที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ครีมมะพร้าวสูตรนี้นะคะเขาจะเข้มข้นจริงๆนะคะ เราก็จะมาผสมกันนะคะ เพื่อว่าเขาสุดยอดในการเข้มข้นนะคะ ครีมมะพร้าวสูตรนี้นะคะเขาใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ในครีมมะพร้าวสูตรนี้เขาจะช่วยเรื่อง ใครที่ผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้สุดยอดเลยนะคะ และจะทำให้ผิวของเราอิ่มน้ำผิวของเราชุ่มชื้นไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ครีมมะพร้าวสุดยอดจริงๆนะคะ เรามาทำเลยค่ะ เราจะใช้ครีมมะพร้าวอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่นะคะเขาเป็นเนื้อแบบขาวๆ เขาข้นๆเขาจะไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้คือครีมมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เขาจะหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นของเขานะคะ เราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชาเนาะในส่วนของครีมมะพร้าวนะคะเขาจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้คือนมสดนะคะ ในส่วนของนมสดเขาก็จะมาช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส แล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ในส่วนของนมสดเราจะใช้อยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ นมสดนมจืดธรรมดานี่นะคะ1ช้อนชา ในส่วนของนมสดต่อไปตัวนี้คือน้ำมันกุหลาบนะคะ ในส่วนของน้ำมันกุหลาบนะคะเขาจะสุดยอดเลยนะคะ ในเรื่องริ้วรอยนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปหาดูสรรพคุณใน Google เพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของน้ำมันกุหลาบนะคะเขาจะสุดยอดในเรื่องริ้วรอยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันกุหลาบเขาจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 3-4 หยดนะคะ เพราะว่าเขาข้นมากค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 3-4 หยดเนาะในส่วนของน้ำมันกุหลาบเนาะนี่เลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้นะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลเนาะ เราจะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา ใช้ไปก่อน 2 ช้อนชาเราผสมดูนะคะ ถ้าเขาเหลวเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ครีมสูตรนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคน 40 อัพ 50 อัพนะคะ เพราะว่า เราอายุเยอะริ้วรอยก็จะมาเยี่ยมมาเยือนเรานะคะ เราต้องใช้ครีมสูตรเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ถึงจะเอาอยู่นะคะ ในเรื่องริ้วรอยของพวกเราเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราอยากให้เหลวกว่านี้ อยากให้เหลวมากไปกว่านี้ เติมเจลลงไปได้อีกนะคะ ซึ่งเขาจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บได้ 1-2 อาทิตย์อยู่นะคะ นี่ค่ะ ทำออกมาแล้วเนื้อครีมของเขาจะสวยเนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ เนียนสวยมากๆเลยนะคะก็จะขาวเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนเนื้อของเขาเนาะ ทาเลยค่ะ เช้าก่อนนอนได้เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ เขาจะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ หอมน้ำมันหอมน้ำ หอมครีมกุหลาบไอครีม อะไรนะคะ ครีมมะพร้าวค่ะ ก็จะหอมมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ คน 40 อัพ 50 อัพอย่างพวกเราเราต้องใช้นะคะ เพราะว่าเราถ้าผิวเราไม่ชุ่มชื้นริ้วรอยก็จะมาหาเรานะคะ ถ้าผิวเราชุ่มชื้น ริ้วรอยฝ้ากระก็จะมาหาเรายากนะคะ เราต้องรักษาผิวของเราให้ชุ่มชื้นให้อิ่มน้ำอยู่ตลอดนะคะ นี่ค่ะเราทาแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยให้เขาแห้งอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่ทาก็ทาเฉพาะตัวนี้แล้วก็นอนเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเข้มข้นมากๆนะคะ ในครีมสูตรนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้นะคะ 40 up 50 up ครีมสูตรนี้เป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆนะคะ ใครไม่อยากมีริ้วรอยไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ